ครับ ต้องเป็นจริงเพราะเราผมนี่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วก็พูดคุยนอกรอบกับหลายฝ่ายแล้วก็เตรียมหลายสิ่งหลายอย่างไว้แล้ว ในระยะเวลาที่เราทำมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่5เนี่ยเราไม่ได้อยู่เฉยและไม่ได้ยอมแพ้กับอุปสรรคกับความท้าทายที่ถาโถมเข้ามานะ ผมคาดหวังว่าภายใน ปีสิ้นปีธันวา67เนี้ยอย่างน้อยเนี่ยความถี่สาย9เนี่ยน่าจะต้องเพิ่มอย่างน้อยอีกสัก1คันนะครับรถเมล์สาย9คนจะได้ไม่ต้องรอนานเกิน20นาทีนะครับแล้วสาย2เนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ยก็น่าจะมีรถปรับอากาศเข้ามาให้บริการเสริมนะครับ แล้วสายที่จะไปอย่างแก่งคอยอย่างเงี้ยก็น่าจะมีรถโดยสารปรับอากาศไปสายที่ไป ทางโรงเรียนสวนกุหลาบ ครับเนี่ยภายในปี67เราอยากเห็นภาพตรงนี้แล้วอาจจะเป็นปี68 69เนี่ยก็จะเริ่มเห็นภาพไปเสาให้ นะครับ จะไปทางพระพุทธบาทหรือจะไปทางโรงเรียนพลตำรวจนะไปทาง น้ำตกเจ็ดเสาน้อยอะไรหมวกเหล็กอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เรามีแผนละจริงๆเราทำแผนเสนอทางอบจ.ไปเรียบร้อยแล้วครับเราคาดหวังว่าภายในปี2570เนี่ย ที่รถไฟความเร็วสูงจะต้องให้บริการ ทุกอย่างระบบ การขนส่งประจำทางที่เป็นระบบเชื่อมโยงโครงข่ายที่ขนคนเข้าขนคนออกรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะต้องมีความพร้อม สมบูรณ์ก่อนมิฉะนั้นแล้วเราจะเกิดความแย่งชิงผู้โดยสารมันคงจะวุ่นวายน่าดูนะครับ ผมไม่ยอมลดละความพยายามตรงนี้พี่น้องประชาชนก็ อยากให้ทุกคน ช่วยติดตามในสื่อสารช่องนี้นะครับแล้วก็ลองแสดงความเห็นมาแล้วก็ ถ้าเราอยากให้มันมีอยากให้มันเกิดขึ้นช่วยกันส่งเสียงช่วยกันเรียกร้องนะฮะผมจะได้ทำงานง่ายขึ้น <laughs> อันนี้เราตรงๆเลยนะผมก็คิดว่าผมจะมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนนะได้ใช้บริการแล้วก็ถ้าเราทำสำเร็จตรงนี้ก็จะเป็น โมเดลแห่งแรก ของประเทศไทยด้วยเพราะเรามีระบบ เป็นเรียกว่าระบบ Smart Transport เราไม่ใช่แค่เป็นระบบรถเมล์วิ่งทั่วไปเรามีระบบ ดูแลแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะถ้าในอนาคตรัฐบาลอยากจะสนับสนุนงบประมาณเพื่อให้สายนี้อยู่ได้เนี่ย เราก็จะมีระบบที่เป็นข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์รู้เลยว่ารถคันนี้วิ่งไปแล้ว กี่กิโลเมตรนะในแต่ละรอบเนี่ยแล้วรัฐอยากจะสนับสนุนสักกี่กิโลเมตรเพื่อให้ค่าโดยสารไม่แพงเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งหลอกลวงกันไม่ได้นะระบบที่เราพัฒนามาเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยนะ ก็ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าในภายในปี 67 เราน่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ